สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเนาะ ในเมืองเลย นะฮะ วันนี้ผมก็จะมา อ่าทำบุญนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า เออคิดไปคิดมาผมวันเกิดตั้งแต่วันเกิดนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำบุญทำอะไรเลยนะฮะ เอฟ ซี นะฮะ ก็อยากจะทำบุญนะครับ ถวายสังฆทานนะครับ ผมก็เลือกมาวัดนี้นะฮะ เอฟ ซี นะฮะ นะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ผมก็จะให้ พา เอฟ ซี มาดูต้นต้นศรีมหาโพธิ์นะฮะ ต้นใหญ่มากเลยนะครับ ลมพัดแรงนะฮะ โอ้ นะฮะ ลมพัดแรงมาก เห็นไหม เอฟ ซี ก็จะมีศาลเนาะนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเดี๋ยวผมทำบุญมาก่อน เดี๋ยวผมก็จะออกมา อธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะนะครับ อ่า เดิน มานะครับ หน้าวัดแล้ว อ่า คือ เวลาเนาะนะครับ อ่ารถนี่นะครับ เข้าไปได้อยู่ ผมน่าจะเอารถเข้ามา นี่นะครับ อู้วัดใหญ่มาก นะฮะ อืม อ่า วัดใหญ่มากเลยนะครับก็ว่าจะมาทำบุญที่นี่เนาะ เอฟ ซี แต่ว่า ต้องดูก่อน สุดสวย ผมไปเอารถมาดีกว่านะฮะ เอฟ ซี ก็เข้ามาในวัดแล้วนะฮะ เอฟ ซี วันนี้ก็จะทำบุญนะครับ เนื่องในวันเกิดนะที่ผ่านมา ผมก็ไม่ได้ถวายสังฆทานสังฆทานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำบุญเนาะให้กับตัวเองนะฮะ และก็ครอบครัว นะฮะ ภายในวัดนะฮะ เอฟ ซี อ่า รอพี่เขาก่อน นี่นะครับ สังสังฆทานและดอกไม้นะฮะ ผมก็เตรียมมาแล้วนะฮะ อืม อ่า เดี๋ยวนะฮะ ภายในวัด ที่มา ก็จะเป็น อ่า หลวงพ่อนาคเนาะ เดี๋ยวนะ อ๋อผม อ่า อ่า ไม่รู้นะผมเดี๋ยวนะผมงงอยู่ กุฏิขาวๆนี่ใช่ไหม เสร็จแล้ว มาถึงแล้วนะฮะก็ถาม พระอาจารย์แล้วก็สามเณรนะครับ ก็ตรงนี้นะครับนี่นะครับ หลวงพ่อนาคนะฮะ ก็มาขอพรนะฮะ ถวายนะครับผมซื้อสังฆทานมาด้วย นะก็ไม่เป็นไรนะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ถวายสังฆทานนะครับ และได้ กราบหลวงพ่อนาคนะฮะ เสริมสิริมงคลนะครับขอพรแก่ ขอพร ไปที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับเราก็จะตามที่ พูดคุยกันไว้เนาะนะฮะ พี่ๆ ทุกคนก็มากราบไหว้สักการะนะ ผมก็จะเห็นเห็นบรรยากาศ ตรงโบสถ์นะฮะ ผมก็จะทำตามที่พูดเนาะคือ จะพา เอฟ ซี ไปดูต้นสีมหาสีโพเนาะ นะฮะข้างในมีอะไรบ้างเราก็จะไปดูกัน นกเขาเคียงคู่นะครับผมเมื่อกี้เสี่ยง ซี เอ็ม ซี นะครับก็ได้ใบดีนะครับใบที่หนึ่งเลยสุดยอดมาก นะฮะ ถือว่า ท่านได้รับรู้รับทราบนะครับ ที่คำอวยพรนะครับ วันนี้ก็มาทำบุญเนาะในเนื่องเออ เนื่องวันอ่า อ่าวันเกิดย้อนหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ห้าเนาะ นะครับเพิ่งจะวันที่ห้าเองก็ นะฮะยังไม่สายไปนะฮะ นี่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะมืดเร็วเนาะ เอฟ ซี อ่า
ที่ได้พูดกันไว้นะฮะก็จะพา เอฟ ซี นะครับมาชมนะฮะ ต้น มหาศรีต้นศรีมหาโพธิ์นะ เอฟ ซี ต้นใหญ่มากนะครับ ฮะ สาธุชนก็มากราบไหว้สักการะ นะครับ บนบานศาลกล่าวนะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่ากี่ร้อยปีเนาะนะฮะ พระภูมิทำบูชาพระภูมิเนาะ อ่านี่นะฮะ ก็จะให้ดูรอบๆนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับเนาะ อ่า มีทั้งหมาทั้งช้างนะฮะแต่ว่า แปลกใจมากอันนี้คืออะไร ก็จะเป็นเออนี่นะครับประวัติของอุดรนะครับ เอฟ ซี ก็จะเป็นหม้อ ปั้นดินเผาอะไรต่างๆแบบนี้นะฮะแต่ละจุดเนาะผมลืมให้ เอฟ ซี ได้ดูกัน นะครับ นี่นะฮะ รอสิบหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะก็จะเป็น ประวัตินะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ อันนี้นะครับผมก็ ไม่รู้คืออะไรนะฮะแต่ว่า น่าจะเป็นรูปปั้นหินเก่านะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ก็จะเป็นตรงที่อุดรเนาะ เอฟ ซี นะครับ สี่แยกอุดรเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตรงสี่แยกอุดรนะฮะ เหมือนฝนจะตกนั่นน่ะนะ ก็จะเป็นสวนสาธารณะหนองประจักษ์เนาะไปตรงไปแล้วก็เทศบาลอุดรไปทางโน้นนะครับ เอฟ ซี นี่วัดอ่านะครับที่ผมไปทำบุญมาเมื่อกี้นะครับ ก็จะติดกันเลยเนาะนะฮะ กว้างอยู่นะนะครับ อ่านะฮะโอเคครับประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์ กด subscribe กับช่องทัพภู ชาแนล นะครับโอ้เจอกันต่อไปนะฮะ